โอ้ยโอ้ย待ってもう。
โอ้ยมาเก่ง
<laughs>
สวัสดีครับ แจ๋วบ่ Story in Japan ครับ ผมดีใจหลายๆนะครับ ที่ทุกคนกำลังเบิ่งคลิปผมอยู่ วันนี้ผมก็เลิกงานแล้วครับ เลิกงาน5 โมงแลง วันนี้ผมมีนัดกับคนญี่ปุ่นครับเมื่อวานคนญี่ปุ่นทักไปหาผมบอกว่าอยากให้ผม ไปขนเฟอร์นิเจอร์ซอยนะครับ เราสิซื้อเฟอร์นิเจอร์เราก็เลยทักไปหาผม คนที่นี่ก็คนญี่ปุ่นคนนี้ก็เฮ็ดงานอยู่กับผมนะครับ แต่ว่าพอดีช่วงนี้ผมไปทำงานอยู่โรงงาน3ครับ โรงงานที่ผมเฮ็ดประจำนะ งานบ่ค่อยมีครับ ผู้จัดการโรงงานก็เลยให้ผมไปเฮ็ดงานซอยอยู่โรงงาน3ครับ หลังจากเลิกงานนี่ก็ผมก็สิไปขนเฟอร์นิเจอร์ซอยโอโตซังนะครับ ของคนญี่ปุ่นนี่แหละครับ เราสิไปรับผมอยู่หอ6 โมงแลง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หอเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงรถแล้วนะครับ โอโตซังมารับ โอโตซัง自己紹介お願いします。なんでマスクしてる？
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
タイ語話せる。
안녕하세요。
話せる。
うん。
何？
韓国、うん。
韓国の挨拶。
シンチャオ。
新チャオ、新チャオはベトナム語の
ベトナム。<laughs>
タイ語は
タイ語。
สวัสดีครับだけわかる？
タイ語。สวัสดีครับうん。おい、おい、待ってもう。
โอ้ยมาเก่ง
<laughs> 知ってます。
うん。
私はタイに行きたい。
ครับ ไทยนี่กี่ไต
うん。
うん。
彼女の家に行きたい。
彼女の家。
うん。
お父さんの彼女はタイ人。
とても可愛いタイ人です。
かわいい。
うん。私の大切な人です。
大切な人。
うん。うん、見て、見て、
นะครับคุณพ่อครับ
見て。
<laughs> นี่ครับ
うん。
นี่ครับลูกพี่ใหญ่เรากำลังจีบสาวไทยเราบอกว่าเราอยากไปเที่ยวไทยนะครับ เมื่อกี้เราก็ร้องเพลงที่แบบกำกวม18บวกจักหน่อยนะครับ ตอนเราบ่ร้องเพลงอื่นแล้วนะครับ เราร้องบ่ได้นะครับ เราร้องถ้าเราเพลงแบบนี้เราร้องได้นะครับ
でも私はもう一人か恋人います。
ตอนนี้ ได้เลย
アコムさんです。
เจียว
<laughs>
<laughs>
で、ビデオは買った。
カメラ
カメラ買った。
買ったよ。
アマゾン。
アマゾンじゃないな。上新で買った。
上司でいくら？
これか。セットで7万ぐらい。
ええ、
小さいでしょ。
なんで、なんでお金持ち？なんでなんで
いや、金ない。
なんで？今日は何食べる？
何でもいい。
マルゲンラーメン行こうか。
いいよ。マルゲンラーメン。
うん。ウィラポンちゃんと3人で
迎えに行く。
迎えに行く。帰って。大丈夫 ?OK？
大丈夫です。มีเซอร์ไพรส์ครับมื้อนี้เราสิไปรับผู้สาวเรามากินนำเป็นคนไทย ตอนนี้ก็กำลังไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ครับ แล้วก็สิไปเราก็สิไปรับผู้สาวเราไปกินราเมงว่าซั่นครับ ตอนนี้ผมก็มาฮอดร้านขายเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับ
うん。
เอาดู
これ、いけるモデルかな。
これ買おうน้องถามว่า
ちょっともう、いけるかな。
二人行けるお父さん。
いけるか。
มาฮอดก็ซื้อเลยครับ เรามาเบิ่งไว้แล้ว
高い高い。
เดี๋ยวมาฮอดแล้วนะครับ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ เราก็ซื้อแล้วนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ มือสอง 9,790 เยนก็ประมาณ 3,000 ครับ เรากำลังไปบอกพนักงานมาเบิ่งว่าเอาตัวใดครับ ได้ผมมายกซอยมื้อนี้หม้องนี้เป็นร้านขายของมือสอง ของมือสองก็หลาย โอ้ เครื่องซักผ้าก็มี เครื่องซักผ้า 8,000 เยนนะ安いな、父さん。安いわ。โอ้ เป็นตามาซื้อของอยู่ครับ หาได้ย้ายหอพักหอหยัง ตู้เย็น 5-6,000 ก็มี ของมือสอง แต่ว่ามีแต่ของใหม่ๆครับ พาทัวร์ร้านมือสองญี่ปุ่นครับก็จะเป็นประมาณนี้ มีถ้วยมีชาม
ちょっと待ってください。またおろしてきます。
มีทุกอย่าง มีโทรทัศน์ มีเครื่องดูดฝุ่นก็มีข้างหลัง
セカンドストリートの LINE 公式アカウントはご存知でしょうか。
กล้องมือสองก็มีครับเต็มเลย
友達に追加いただきますと、その場ですぐにご利用いただける買い取りと販売のクーポンをプレゼント。またLINE 公式アカウントでは、
มีแต่ของถูกๆ เป็นของที่พวกเขาเจ้าโละครับ เขาเจ้าซื้อไหม
カード使えない言ってから、
はい。
私お金コンビニ行って下ろすから。
私、お金ある。
いや、いい、いい、あとで、あ、
お金ある。
いい、いい。
立て替えるか。
何番ある？
いや、2万くらいある。
1万貸しといて、後で返すわ。
ลูกพี่ใหญ่บ่ได้กดเงินมาครับว่าใช้บัตรรูดบ่ได้ว่าซั่นก็เลยให้เงินเพิ่นไปจ่ายก่อนงั้นนะครับของก็ซื้อแล้วครับเดี๋ยวจะไปขนของกันครับ ครับตอนนี้ผมก็ขนเฟอร์นิเจอร์ซอยโอโตซังผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็สิไปหากินข้าวก่อนสิไปกินข้าวเพิ่นก็สิไปหาผู้สาวเพิ่นซะก่อนผู้สาวเพิ่นเป็นคนไทยครับสิไปพ้อ โอโตซังผมได้ไง
หึ
มาคบกับโอโตซังผมได้ไง
うん、うん、
เขา add เฟซมา
add เขา
うん。
add เฟซไป
เขา add มาก่อน
ก็เลยคุยกันเลยใช่ไหม
คือตอนแรกก็คิดว่าจะ add เขา
ครับ
พอดีเขา add มาก่อนไง
ครับ
ก็เลย
ครับ
คุยกันเลย
何、なんて、なんて、
ผมก็ไม่คิดนะครับว่าจะเจอพี่
うん、なんて。
งานที่ญี่ปุ่นยังไงครับ
บริษัท
水のピッチャー、これ。
บริษัทเขาส่งมา
ครับ
ทางแผนกเขาจัดหาคนส่งมา
うん。
ครับ
3 ปี
ครับ
หมดสัญญาก็อาจจะกลับก่อนถ้ามีต่อก็จะต่อสัญญาให้อีก 2 ปีรอดูก่อน
ครับ ครับแล้วเงินเดือนดีไหมครับ
ก็โอเคอยู่
โอเคอยู่
โอเคอยู่มันก็ดีกว่าประเทศไทย
ครับตอนนี้ก็ได้กับข้าวแล้วนะครับพร้อมที่รับประทานกันแล้วครับลุยเลยครับโอชิโซะครับตอนนี้ก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังที่ไปจ่ายตังค์แล้วเราก็จะไปส่งผมอยู่ห้องไปเบิ่งโอโตซังจ่ายตังค์ครับจักบาทいくらですかโอโตซัง
え、いい。
3000เยนนะครับประมาณ3,000เยนครับประมาณ1,000 บาทไทยครับกินไปเมื่อกี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผู้ใดเบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมแน่นะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเบิ่งอีกครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ